วันนี้จะพาชมทั้งสวนทั้งบ้านเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ใช้คำว่าสวยที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็มีแดดนะคะ อากาศดี หลังจากวันนี้ไปก็จะฝนตกทุกวัน อาจจะทั้งอาทิตย์ก็ได้ เป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วค่ะวันนี้ สวยสุดหอมสุด งดงามที่สุดแล้วค่ะ ต้องดูต้องชมนะคะเพื่อนๆ อย่าแบบว่าอย่าได้เขาเรียกอะไร อย่าพลาดเลยค่ะ <laughs> อยากให้ชมจริงๆค่ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ มาเอาทั่วบ้านเลยค่ะ วันนี้เอาให้รอบบ้านเลยนะคะ เอาจากมุมนี้แล้วก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เป็นรั้วบ้านเขานะคะ เราเดินเข้ามา เขาไม่มีรั้วค่ะบ้านหลังนี้ แกไม่อยู่ค่ะ ออกไปทำงานแล้ว ก็เลยถือโอกาสถือวิสาสะเดินเข้ามา ร่วงแล้วนะคะ ร่วงเต็มเลย วันนี้ก็จะทำการเก็บกวาดนะคะ แล้วก็ตัดดอกที่ไม่ค่อยสวยทิ้งนะคะ เพราะว่าฝนจะตก ถ้าฝนตกนี่ สามสี่ วันติดกันนี่เละเลยล่ะค่ะ ดอกเนี่ยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ นี่เลยนะคะ ที่บ้านวันนี้ค่ะ ปลูกที่ญี่ปุ่นนะคะ ปลูกกุหลาบแบบเริ่มจริงๆจังๆมาเนี่ยได้เข้าปีที่สามค่ะ ก่อนหน้านั้นก็ปลูกแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่จริงจังนะคะ จริงจัง แต่ว่าไม่ได้เรียนรู้ก็เลยไม่รู้เรื่องนะคะ แค่ปลูกลงดิน ปุ๋ยก็ไม่เคยให้ หญ้าก็ไม่เคยถอน ดินก็ไม่เคยพรวนนะคะ ตอนนี้ก็รู้เรื่องแล้วค่ะ รู้เรื่องแล้วทำเองทุกอย่างนะคะ ใช้เวลาอยู่เต็มที่สามปีค่ะ สามปีนะคะ ทำทุกอย่างนะคะ ทำเองขุดดินเก่าทิ้ง ซื้อดินใหม่มาใส่ ปลูกยังไง ตัดแต่งกิ่งยังไง มัดกุหลาบเลื้อยใส่รั้วใส่ซุ้มยังไงนะคะ ทำยังไงถึงจะดอกทุกกิ่งเรียนรู้จาก YouTube ของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เอามาทำดู ก็ได้ผลค่ะ ผลออกมาก็อย่างที่เห็นนะคะ ตัดแต่งกิ่ง มัดกิ่งยังไง กุหลาบเลื้อยคืออะไร กึ่งเลื้อยคืออะไร แล้วก็กุหลาบทรงพุ่มธรรมดาคืออะไรนะคะ ใส่ปุ๋ยเดือนไหน ให้น้ำยังไงนะคะ ปุ๋ยตัวไหนเหมาะตัวไหนดี ไม่ได้ ไม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นปุ๋ยที่แพงมากมายค่ะ ที่บ้านใช้ปุ๋ยธรรมดามาก ปุ๋ยสำหรับผักผลไม้ทั่วไปนะคะ นี่ค่ะ สีแดงนี่ อื้อหือ แดงงดงามจริงๆค่ะ นี่ เดี๋ยวจะถ่ายเฉพาะต้นนี้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ จะเก็บไว้เป็น เป็นเซตๆไปเลยค่ะ ที่เพลย์ลิสต์นะคะ แต่ละต้น นี่ค่ะ สวยงามค่ะ บานกันทุกสีนะคะ มีหลายสีนะคะ แดงอ่อน แดงเข้ม ชมพูเข้มอ่อนแล้วก็มีเหลือง ไปค่ะ ไปให้รอบบ้านเลยนะคะ วันนี้วิดีโออาจจะยาวสักหน่อย ต้นนี้บานแล้วนะคะ ตื่นมาเมื่อเช้านี้ก็เริ่มบานแล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปีนรั้วขึ้นไปหน่อยนะ ต้นนี้ดอกใหญ่นะคะ นี่ค่ะ สีสวย ชื่อหลุยนามิดานะคะ หลุยนามิดา นี่ค่ะ ช่อนึงก็มีหลายดอกนะคะ สีสวยงดงามค่ะ เป็นไงคะ ดูกันยาวๆ เพื่อนๆพี่ๆบางคนบอกว่าน้องถ่ายให้พี่นานๆหน่อย พี่ยังดูไม่จุใจเลย ก็ขอบคุณมากค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าคลิปยาวเกินไปไม่อยากดูก็ต้องขออภัยนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยตัดต่อหรอกค่ะ ตัดต่อก็ไม่ได้เก่งหรอกนะคะ ใส่เพลงบางทีก็ไม่รู้ว่ามันเหมาะกับกุหลาบกับสวนไหม ก็ทนทนฟังไปนะคะ บางคนก็มีค่ะ บอกน้องพี่ไม่เอาเพลงนะ พี่เอาสิ่งที่น้องพูดนะพี่อยากฟัง ก็ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ เตรียมไอ้นี่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาปัดกวาดใบที่มันร่วงนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ สีสวยนะคะ นี่นอกรั้วนอกบ้านเราค่ะ โอ้สีชมพูต้นนั้นนะคะ ออลิเบียนี่ยอมรับนางจริงบานทนมากยังไม่ร่วงนะคะ สีส้มที่อยู่ข้างๆน่ะกลับร่วงเยอะเลยอ่ะ สีเหลืองนี่กำลังบานค่ะ สีเหลืองนี่ King Rose เอ้ยไม่ใช่ King Rose ค่ะ ขอโทษทีนะคะ โกลูโดบานิค่ะ ตรงนี้ก็คือนายเอม่านะคะ นายเอม่านะคะ มาดูโซนนี้เป็นน้องใหม่ค่ะ ปลูกเดือนหนึ่งก็มี สองเดือนก็มีนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็มีนะคะ ก็เริ่มดอกกันแล้วค่ะ โซนนี้น้องใหม่ เลสเอเด้ง เลสเอเด้งนะคะ เนี่ยต้นเนี้ยสีแดงๆนะ แดงนู้นไม่ใช่เลสเอเด้งนะคะ แต่สีคล้ายกัน อันเนี้ยเลสเอเด้งค่ะ กิ่งกระโดงก็แตกกันมาเยอะแล้วนะคะ แถวนี้สีแจ่มๆทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นน้องใหม่นะคะ แถวนี้ ก็ถ้าจะอู้ฟู่ก็ต้องรอปีหน้าค่ะ ปีนี้ก็เลี้ยงต้นเลี้ยงกิ่งไปก่อนอืมมองไกลๆนี่มีแต่คนชมนะคะ ทุกวันนี้ เมื่อวานนะแวะเข้าบ้านสองรายเลย สามีภรรยาเขามาเดินเล่นบอกสวยจัง บอกเชิญค่ะเชิญเข้ามาดูได้ บอกได้เหรอ บอกได้ค่ะได้ บอกไม่เป็นไร ชมใหญ่เลยว่าสวย บอกแถวนี้ไม่เคยมีนะแบบเนี้ย บอก ก็คงจะใช่อะเดินมาหลายปีแล้วไม่มีบ้านไหนมีกุหลาบเยอะเกินสิบต้นหรอกค่ะ ส่วนมากก็ปลูกสองสามต้น สีขาวนี่หอมนะคะ เอ่อ พี่เขาถามว่าชื่ออะไร คือตอนแรกที่ซื้อมาน่ะ ในรูปนะคะ มันเป็นกิ่งแบบกิ่งสูงประมาณไม้บรรทัดหนึ่งค่ะ มันเป็นรูปติดป้ายไว้ว่าสีแดง เป็นพวงนะคะ ชื่อ King Rose นะคะ ก็เลยซื้อมาค่ะ เอามาปลูก พอเอามาปลูกแล้ว ปลูกปีที่แล้วนะคะ คือตอนปลูกเนี่ยเราไม่เห็นดอกของจริงมันใช่ไหมคะ ปลูกมามันก็แตกกิ่งมาให้ แล้วก็เพิ่งมาออกดอกปีนี้ค่ะ ทีนี้รูปกับของจริงมันไม่ตรงปกนะคะ เนี่ย มันกลายเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ แต่ในรูปมันเป็นสีแดงนะคะ มันชื่อ King Rose นะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆไปซื้อแล้วมันจะตรงไหม บางคนก็บอกว่าเป็นกุหลาบป่านะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นตอป่านะ คือน้องก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามันก็สวยค่ะ แล้วก็หอมนะคะ หอมอ่อนๆ ไม่ใช่หอมแรงมากมายนะ หอมอ่อนๆ อืม หอมค่ะ สวย อันนี้คือมันไม่ตรงปกนะคะ บอกไว้ก่อน คือบางคนอาจจะไปซื้อตามแล้ว เอ้า ทำไมของพี่เป็นสีแดง คือตอน ตอนแรกที่ซื้อมา <laughs> รูปมันก็เป็นสีแดงค่ะ ตอนนี้มันเป็นสีขาว แต่ก็โอเคค่ะ มันเราก็เอามามัดใส่รั้วไว้ ผสมผสานกับดอกอื่นไป ในกระถางนี่สุดยอดมากนะคะ ตอนแรกมันไม่สบาย เอามา มา มา มาเลี้ยงไว้ก่อน ตอนนี้ในกระถางนี่แตกกิ่งกระโดงทุกต้นแล้วนะคะ ใช้คำว่าทุกต้นนะคะ เป็นอะไรที่ดีใจมาก เมื่อวานเกือบช็อกเนี่ย เพราะว่าเห็นมันไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยไม่ค่อยสนใจ เดินผ่านไปผ่านมา พอเมื่อวานมันก้มดูหนอน เจอค่ะ เจอทั้งหนอน เจอทั้งกิ่งกระโดง สุดยอดในความช็อกค่ะ เลสเอเด้งนะคะ สีแดงเนี่ย แล้วก็โรส เอ้ย ไม่ใช่ เอเด้งโรสนะคะ ปลูกกุหลาบเลื้อยสองต้นนี่ผสมกันค่ะ อยากให้มันขึ้นตรงนี้เป็นกำแพงเลย เพราะว่ามันอยู่ในเขตบ้านเรา มันจะใหญ่โตมโหฬารยังไงก็ไม่เกะกะ เราไม่ตัดก็ได้นะคะ โซนนี้มันอยู่ตรงลานจอดรถพอดี นี่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านนะคะ เข้าไปในบ้าน อันนี้คุเรมาจิสึ เขาเรียกคุเรมาจิสึนะคะ เป็นไม้เลื้อยค่ะ เลื้อยขึ้นซุ้มแทนกุหลาบเลยนะคะ ตอนแรกเอากุหลาบใส่มันไม่สวยก็เลยตัดกุหลาบนะคะ ขึ้นแทนกุหลาบไปแล้ว นายเอม่าค่ะ ร่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำการตัดนะคะ วันนี้ตัดดอกที่ร่วงนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูอีกทีนะคะ ว่าตัดยังไง เพราะว่าฝนตกพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ตกทั้งอาทิตย์ได้ แถวนี้คงไม่เหลืออะไรแล้วล่ะค่ะ นายเอม่านะคะ หอมนะคะ กุหลาบเมืองฝรั่งเศสค่ะ มาเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาในรั้วแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ดีงามสวยงามสำหรับตัวเองนี่ถือว่าปีนี้ดีค่ะ ปุ๋ยใส่รอบแรกของปีนี้คือเมื่อต้นเดือน เอ้ย เมื่อเดือนกุมภาน่าจะได้นะคะ ถ้าจำไม่ผิด เคยถ่ายคลิปวิดีโอไว้อยู่ แล้วก็ปีนี้จะใส่หนักหน่อยก็คือขี้วัวนะคะ ใส่ขี้วัวไปเป็นเกือบยี่สิบกระสอบได้ ทั้งสวนนะคะ ทั้งสวน แล้วเวลาเราปลูกเราก็ผสมดิน ขี้วัว แล้วก็ปุ๋ยนิดนึงผสมกันแล้วค่อยปลูกนะคะ นี่ค่ะ เคล็ดลับ แค่นั้นเอง จริงๆดินในบ้านนี่ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะคะ เป็นดินเหนียวด้วยซ้ำ เขาอัดดินไว้เฉพาะปลูกบ้านเลย ขุดดินทิ้งอยู่ใช้คำว่าเกือบเป็นครึ่งเดือนเลยค่ะ ขุดทิ้ง ขุดทิ้ง ขุดดินเก่าทิ้ง ดินเก่านี่แข็งมากนะคะ สีนี่จะออกขาวๆเลยล่ะ ไม่ ไม่ใช่ดินสำหรับปลูกต้นไม้ดอกไม้เลยแหละ เพราะว่าเขาอัดดินเสร็จแล้วเขาก็ปูหญ้าใช่ไหมคะ ไว้สำหรับสร้างบ้าน กันแบบน้ำเซาะ กันแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ย ต้นนี้ค่ะ แองเจิลหรือแองจิล่านะคะ ซื้อมาใหม่ค่ะ น้องใหม่เป็นกุหลาบเลื้อย อยู่ในมุมนี้ซ่อนตัวอยู่เพื่อนๆอาจจะไม่เห็น นี่ค่ะ ติดดอกแล้วนะคะ แองเจิลหรือแองจิล่านี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ติดดอกละ กุหลาบเลื้อยค่ะ ซื้อมาใหม่นะคะ อยู่ซอกๆนั่นก็มีค่ะ อันนี้ก็สีส้มเซลมอนนะคะ ที่ถ่ายไปเมื่อกี้ สีสวยค่ะ โซนนี้ ที่เป็นพุ่มๆนี่มาการเร็ตนะคะ มาการเร็ตเนี่ยมีหลากสีค่ะ ที่บ้านมีเยอะนะคะ ตรงนี้สองต้นใหญ่มาก นี่ค่ะ แนะนำกันให้สุดเลยค่ะ นี่แถวนี้นะคะ สีส้ม กำลังงามค่ะ สวน <laughs> ไม่ค่อยได้ปลูกอะไรนะคะ เพราะว่าอยากให้โคนต้นกุหลาบมัน มันอะไรนะ มันไม่รกค่ะ แดดส่องลมผ่านดีสวยงามค่ะ ปลูกเมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะ ต้นนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปโซนนู้นกันเลย โซนนู้นจะเป็นใช้คำว่ากุหลาบเลื้อยมาก กุหลาบเยอะ เอ้ย กุหลาบเลื้อยเยอะที่สุดนะคะ โซนนู้นนะคะ กุหลาบเลื้อยเยอะที่สุด โซนนู้นจะแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วค่ะ ตรงนู้นนะคะ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนหรือตกแต่งอะไรแล้ว โซนนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วค่ะ ไม่มีการโยกย้ายนะคะ ขุดย้ายมาเปลี่ยนแปลงมาบ่อยมาก ตอนนี้ไม่ย้ายแล้วค่ะ โซนนี้ก็โอเคแล้วนะคะ โซนนี้ข้างล่างก็ใช้เป็นสีเขียวนั่นแหละค่ะ นะคะ เนี่ย โซนนี้ก็ลงตัวค่ะ เนี่ย เหลือแต่ต้นที่อยู่ตรงเสานี่ค่ะ ไม่ลงตัว นะคะ โซนนี้ก็ลงตัว มาการเร็ตนะคะ ขาวๆเล็กๆนั่นดอกผักชีนะคะ แนะนำทุกต้นค่ะ มาการเร็ตในกระถางนี่ ดอกหมดไปรอบนึงแล้วก็ทำการตัดแต่งนะคะ ก็จะแตกมาใหม่ อ่า มาดูต้นนี้ค่ะ My Garden นะคะ ต้นใหญ่เป็นทรงพุ่ม ต้นใหญ่มาก ต้นเดียวดูสิคะเนี่ย ทั้งสูงทั้งใหญ่ กิ่งแผ่ออกมาต้นเดียวนะคะ สีเหลืองๆข้างล่างนั่นมาการเร็ตนะคะ อ้าว ต้นนี้ใหญ่สุดค่ะ เอเดงโรสนะคะ หรือพีรองดูรองซานนะคะ กุหลาบเลื้อยเมืองฝรั่งเศส สวยแต่ไม่ได้หอมนะคะ ไม่ใช่ว่าหอมอะไรมากมายนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นางงามสุดๆ แต่ยังไม่สุดเต็มที่เพราะยังบานไม่เต็มที่นะคะ แค่เริ่มบานแค่นั้นเอง นี่ถือว่าบาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดูดอกใกล้ๆไหมคะ ดอกใหญ่นะ นี่ อุ๊ย เจ็บมือค่ะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่สีสวย ดอกใหญ่สีสวยค่ะ กิ่งกระโดงยังไม่แตกนะคะ เพราะว่าส่องทุกวันอยู่ กิ่งกระโดง มาต้นนี้ต่อค่ะ สีขาวนี่ไม่ใช่ไม่ดกนะคะ ดกอยู่ค่ะ แต่ว่าโดนตัดไป โดนตัดไปนะคะ อันนี้ดอกใหญ่ดอกแน่นสวยหอมค่ะ ต้นนี้ ทรงพุ่มนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทรงพุ่ม ต้นใหญ่ ดอกใหญ่สวยดอกแน่นนะคะ แต่ไม่หอมค่ะ แต่ว่าออกดอกดี แต่กิ่งก็ดีค่ะ นี่ ดอกใหญ่ ต้นนี้ก็นี่ค่ะ เริ่มที่ร่วงๆเนี่ยเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะทำการตัดนะคะ ที่ร่วงๆเนี่ย จะเหลือไว้เฉพาะดอกที่สวยๆ ดอกที่ไม่สวยนี้จะตัดนะคะ ตัดหรือไม่เราก็เด็ด เด็ดตรงนี้ก็ได้ค่ะ เด็ดทิ้ง ถ้าปล่อยให้เป็นเมล็ดเนี่ย มันจะใช้พลังงานเยอะมากนะคะ แทนที่เราจะเอาพลังงานไปใช้กับใบกับกิ่งมัน เด็ดทิ้งเลยค่ะ อย่าให้เป็นลูก อย่าให้เป็นลูกนะคะ เพราะเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากลูกมันอยู่แล้ว กว่ามันจะเลี้ยงลูกมันโตเนี่ย ใช้พลังงานเยอะมาก แนะนำให้เด็ดทิ้งค่ะ ตัดทิ้ง อันนี้หักนะคะ หักกิ่งหัก เดี๋ยวเดี๋ยวมาตัดอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เด็ดทิ้งนะคะ เด็ดทิ้ง ไม่แนะนำให้เก็บไว้ค่ะ หรือคุณบอกว่าคุณจะเอาเมล็ดแล้วไปไปเพาะพันธุ์ไปปลูก มันไม่ติด มันไม่ติดค่ะ ถึงติดมันก็ไม่ค่อยมีดอกค่ะ ซื้อกิ่งตอนอย่างเดียวนะคะ กุหลาบแนะนำนี่คือแนะนำนะคะ เคยทำแล้วค่ะ เคยทำแล้ว อันนี้สีม่วงค่ะ บลูมูน นี่มีอยู่สองดอกนะคะ บลูมูนเนี่ย สองดอกเนี่ย ดอกเหมือนไม่เต็มใจดอกค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าแตกกิ่งกระโดงมาให้แล้วค่ะ สีเหลืองนี้ก็ดอกดี แต่เสียอย่างเดียวนางไม่ทนค่ะ ดอกวันสองวันก็ร่วง อันนี้ดอกทนนะคะ ดอกทน นางดอกอยู่ทน สีแดงนี่สวยมากๆเลยค่ะ แดงใบด่างเนี่ย แล้วก็แดงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ สวนวันนี้ กางร่มไม่รอละ ใครจะมาก็มาได้นะคะ มาเที่ยวชมแวะมาชมกุหลาบได้ ไม่เสียค่าเข้าชมนะคะ ฟรีค่ะ นี่สวยไหมสีนี้ สวยไหมคะ สวยนะ สีสวยๆ อาจจะไม่ได้เขียนชื่อกุหลาบทุกต้นนะคะ บางที สีแดงนี่สวยจริงๆเลยค่ะ แดงกุหลาบเลื้อยนะคะ อันนี้ แดงกุหลาบเลื้อยดอกใหญ่ เนี่ยสีสวยนางสวย ดอกใหญ่จริงๆ งดงามค่ะ กุหลาบเลื้อย เป็นไงคะ อันนี้ก็เป็นกึ่งเลื้อยค่ะ เนี่ยกึ่งเลื้อยดอกดก เป็นไงคะ วันนี้ อ้าว ข้างในบ้านก็จะมีลูกสาวกับหลานนะคะ ตอนนี้อยู่ในบ้าน ไปแล้วค่ะ ไปละ ทั้งสวนเลยนะคะวันนี้ ทั้งสวนเลยนะอืม ทั้งสวนเลยค่ะวันนี้สวยจริงนะคะ หลังจากวันนี้สิ ฝนอะ ฝนตกแบบ ถ้าฝนตกทุกวันเนี่ยอยากจะร้องไห้ สิ่งที่จะตามมาก็คือเชื้อรานะคะ เชื้อราแล้วก็โรคใบเหลืองค่ะ ใบเหลืองแล้วก็ใบร่วง แล้วก็จะเป็นใบจุดดำๆนั่นแหละค่ะ เป็นทุกที่นะคะ ไม่ใช่แค่ แค่ญี่ปุ่นนะคะ เมืองไทยก็มีค่ะ อันเดียวกันนั่นแหละค่ะ ใบเหลืองใบร่วงเดี๋ยวจบคลิปด้วยต้นนี้นะคะ ปิดท้ายรายการวันนี้ กุหลาบบ้านกุลค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากติดตามด้วย ค่ะ อ่ะ ไหน โชว์บ้านสักหน่อยสิ บางคนอาจจะบอก เอ๊ะ อยากจะเห็นบ้าน บ้านมันไม่ค่อยสวยก็เลยไม่อยากจะโชว์ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มุมนี้สวยที่สุดแล้วค่ะ ถอยหลังสักหน่อย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เข้าออกได้สองทางค่ะ นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs>